สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ กลับมาพบกับ krumarc เช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ต ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลย จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง นักเรียนอธิบายการใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตได้ สอง นักเรียนสามารถแสดงวิธีการใช้บริการบนอินเทอร์เน็ต หรือการเข้าใช้งานนั่นเอง สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้ โดยใช้บริการบนอินเทอร์เน็ต เราไปดูความหมายของการใช้อินเทอร์เน็ตกันต่อเลย ความหมายของการใช้อินเทอร์เน็ตหลักๆ คือบริการบนอินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยม คือการเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบและสิ่งที่ควรรู้ดังนี้หนึ่ง เว็บไซต์ เว็บไซต์คือเป็นแหล่งเก็บข้อมูลต่างๆที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต สอง เว็บเบราว์เซอร์ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลต่างๆ ทั้งข้อความ ภาพและเสียง อย่างเช่น Safari Microsoft Edge Google Chrome สำหรับข้อที่สาม สิ่งที่เราควรที่จะรู้จักคือ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล เป็นตำแหน่งชื่อเรียกของเว็บไซต์นะครับ ถัดมาคือ เอช ที ที พี เป็นส่วนที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ต จะวางอยู่ข้างหน้า ยู อาร์ แอล อีกทีหนึ่ง และ World Wide Web นะครับ ใช้ในการบริการอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ข้อถัดมาข้อที่เจ็ดคือ Home Page Home Page จะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ เมื่อเปิดเว็บไซต์ต่างๆขึ้นมา สิ่งแรกที่เราจะพบก็คือ Home Page นั่นเอง ถัดมา แปด คือ ลิงก์ ลิงก์จะอยู่บนเว็บไซต์นะครับ สามารถเชื่อมโยงไปยังส่วนต่างๆของเว็บไซต์ได้นั่นเอง ในส่วนนี้เรามาดูวิธีเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตกัน สำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตครั้งแรกนะครับ เราก็จะต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือในปัจจุบันเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เช่นเดียวกัน ในส่วนนี้เรามาดูวิธีการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตหลักๆจะมีอยู่สองวิธีด้วยกัน ถ้านักเรียนใช้บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีที่หนึ่งคือสามารถคลิกเมาส์ที่ไอคอนของโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ได้โดยตรง ดังภาพเลยครับ มาดูวิธีที่สองกันต่อ วิธีที่สองคือเด็กๆเริ่มต้นการเข้าโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ได้ จากการคลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start อย่างเช่น โปรแกรม Microsoft Edge เด็กๆก็เลื่อนเมาส์ไปที่โปรแกรม Microsoft Edge แล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลย หรือไปเลือกที่โปรแกรม Google Chrome แล้วก็เปิดขึ้นมาเช่นเดียวกัน เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว เด็กๆลองพิมพ์อย่างเช่น เอช ที ที พี นะครับ แล้วก็ตามด้วย colon slash slash w w w dot google dot co dot th หรือ dot com ก็ได้ แล้วกด enter หน้าต่างก็จะแสดงดังนี้ ยกตัวอย่างตรงส่วนนี้คือโปรแกรม Microsoft Edge นั่นเอง ในส่วนนี้จะเป็นหน้าต่างโปรแกรมของ Google Chrome นั่นเอง จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เด็กๆพอที่จะเข้าใจการใช้อินเทอร์เน็ตหรือยังเอ่ย ยังไงเด็กๆก็ควรที่จะทบทวนนะครับ แล้วก็หมั่นฝึกฝนอยู่บ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ